สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตแหมเห็นบอสบอยซอแอนใส่ชุดรอๆสวยๆแบบนี้นะครับ โดย ค่ำคืนนี้นะครับมีงานอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์แต่ในช่วงหัวค่ำบอสบอยซอแอนก็มีคิวที่จะถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ของทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้รับการเปิดเผยออกมานะครับว่าเป็นเพลงอะไร ดังนั้นก็เห็นภาพแบบนี้แล้วก็บอกเลยว่า <laughs> หวานจริงๆนะครับทั้งบอสบอยซอแอนเมื่อใส่ชุดนี้บอสบอยก็ดูหล่อนะครับทรงผมตัดใหม่ตัดผมอีกหนึ่งรอบซอแอนก็สวยนะครับสวยทั้งชุดทั้งคู่นั่นแหละ อันนี้เราก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าบอสบอยซอแอนเนี่ยยิ่งเป็นซอแอนเนี่ย มีชุดใหม่ๆสวยๆให้เราได้ดูได้ชมกันนะครับอยู่เป็นประจำ เดี๋ยวหาก มีการอัปเดตนะครับว่าจะเป็นผลงานเพลงอะไรนะครับค่ายไหน อย่างไหนแบบไหนนะครับเป็นของบอสบอยซอแอนเองหรือเปล่านะครับหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งค่ายนะครับท็อปไลน์อันนี้เดี๋ยวรอติดตามรออัปเดตกันอีกหนึ่งรอบนะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้เอาบรรยากาศตอนที่เข้าซีนถ่ายนะคะระหว่างพ่อบอยแล้วก็แม่แอนนะคะ บอกเลยว่า หวาน แล้วก็ ช็อตที่สบตากันก็คือแบบว่า โอ้ยเขินแทนพี่น้องเอ๋ย เขินเขิน เบิ่งเอาเด้อพี่น้องค่ะ บรรยากาศ ยาวนะคะ ตอนที่เข้าซีน จับ คู่ หล่อเหมาะสมสุดๆไปเลย โอ๊ยแต่เว้าจนปากสั่นพี่น้องเอ้ย เพลงหยัง ฝากติดตามในเด้อค่ะ นี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ สมาชิกเราด้วยนะคะแดนเซอร์ เต็มที่หมด สวยงามอลังการงานสร้างแน่นอนค่ะพี่น้องเอ้ย ชื่อ จักสิว่าจั่งใด สวยหล่อเหมาะสมสุดๆไปเลยค่ะ